วันนี้ผมจะมา cast เกมใครมันเคาะอะไรทำไมตอนผม cast เกมทีไรมันจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยวันนี้ผมจะมา cast เกม Minecraft Survival นะครับถามว่าทำไมผมถึงอยากจะมา cast เหรอครับอยากจะลองดูว่าตัวเองจะทำได้หลายละกี่ part กันแน่ทำไมมันกระตุกจังวะ เสียงเพลงก็ดังไปนะบางที อ่าแล้วก็ไม่ใช่ อ่าแบบนี้ขอนี่แล้วกันนะครับ จริงๆก็อยากจะอ่านแบบ maximum มาแหละแต่กันเอาไว้ก่อน นะครับ อืมเอ้ยนี่มาเจอแกะเลยเฮ้ยขอโทษนะ เฮ้ยนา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 ยแกะเราขอโทษแล้วกันนะครับเราต้องการนายจริงๆว่ะ ไม่มีไอ้ไม่มี iron อ่ะมี iron เราก็ตัดขนแกะนายเราเราจะตัดขนนายไม่ได้ฆ่านายหรอกนะ อืม อืมอืมอืม รู้สึกรันทดสงสารมันวะครับ เออ โอ้ยเพลงมันดังจะมันจะดังไปไหนนะเพลงนี้ เพลงนี้ค่อนข้างจะดังเลยทีเดียวเชียวนะครับผมไม่ โอ้โหนี่เขาจะเรียกว่าดวงซวยเลยดวงซวยดวงโคตรโคตรซวยวะเนี่ย โอ้โหมาถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วหิมะ อืมเจริญพรครับแม่ โอ้ยคันหลังวะเฮ้ย นี่ลง mod <laughs> ผมไปลง mod Pony มาครับไม่มีอะไรครับอันนี้เป็นเวอร์ชันนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับ ใช่ป่าวะเออใช่ใช่ใช่เขาเป็นหนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะ ผมว่า Minecraft ใหม่ๆมาผมว่าหลังๆมามัน สำหรับความคิดความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะไม่ค่อยชอบอะชอบแบบเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดห้า มากกว่า มันรู้สึกแบบดีสุดแล้วอะเวอร์ชันใหม่ๆมามัน มันใช่เหรอมันใช่ Minecraft เหรอถามคำเดียวเลยมันใช่ Minecraft เหรอเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะมาก อย่างตัวเกมก็คือเหมือนทรัพยากรอย่างเยอะเลยครับ อืม นี่ frame rate ผมก็ล็อกเอ่อโปรแกรมปรับ frame rate ไว้ที่ห้าสิบนะครับ ก็ถือว่าวิ่งปกติอยู่ไม่ไม่ไม่มี drop นะครับก็ห้าสิบครั้งอย่างนั้นนะ ดีละ อือฮึ เห็นมีซอมบี้ใต้ดินแน่เลยครับใช่ไหม เห็นมันกำลังเดินอยู่นะ ต้องเก็บอ่า sapling เอาไว้นะครับไม่งั้น เราไม่มีปลูกไม้แบบปกติอย่างนี้แน่นอนคงจะมีแต่ให้ใช้ไม้ดำนะครับ จะปลูกบ้านตรงไหนทีเนี่ย ผมคิดว่าจะหาที่แบบเป็นที่ที่แบบป่าปกติเลยอะ อย่างเงี้ยแบบชอบไม้โอ๊กอะ ไม้โอ๊กมันปกติสุดแล้วอะ แล้วก็ขุดไปทำไมตอนนี้ผมแคสเกมผมไม่เข้าใจ มันจะต้องมีการเคาะ มีการตี มีการขับรถเร็ว มีการขับรถเบ่งเสียงกันงุ่นนี่นั่น แย่ไปหมดเลยครับ ให้ตายเถอะ อ่า ครับ นี่ก่อน เขาเรียกอ่า crafting table นะครับ เอาชิบหายแป๊บนึงเมาเมาเมา ปึ๊บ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  ครับเป็นอันนี้ก่อน ตอนนี้ผมลง mod WorldEdit เอาไว้ รู้สึกว่าจะไม่ค่อย มันจะไม่สามารถที่จะใช้งาน อ่า wooden axe ได้นะครับ หรือว่าขวานนั่นแหละ ขวานไม้อะใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบเหมือนการติ๊กว่าให้เซตตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย เลยต้องเอาเป็น โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้า เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ค่อนข้างจะลัคกี้ อืม ยิ้มเลยครับ ผมยิ้มเลย อะไรเลย ดูนั่นสิ ยิ้มเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวผมจะไม่ขอรบกวนของหมู่บ้านของภูเขาไปมากกว่านี้นะครับ เราก็ต้องสร้างบ้านของตัวเองด้วยนะครับ ว้าว ยิ้มเลย เฮ้ย วันนี้พวกเธอว่าไง เฮ้ย เฮ้ย ลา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  เออเออสวัสดีจ้า เออให้จ้าให้จ้าอ่าสวัสดีจ้า ไม่ให้รัวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงไหนให้วะขนลุกแล้วนะเฮ้ยมาแล้วนี่ไม่ใช่ เออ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 ให้เฮ้เฮ้เฮ้ เออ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 จ้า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  <gasps> โอ้ เธอไปเลยไหมตรงนั้นน่ะเราจะช่วยเธอเอง เอ้า ไม่ได้ตัวตัวตัวผมโตแล้วเหรอเนี่ยเออว่ะ เราต้องช่วยเธอขึ้นมานะครับสงสารวะ อันตรายนะเนี่ย แน่ แมปนี้ generate มันไม่เห็นใจ เอ็น พี ซี บ้างเลยอ่ะ เออไม่น่าตกหรอกมั้ง จ้าจ้าจ้าให้เฮ้เฮ้นี่ จ้าอืม โอ้ยตกใจหน้าเมื่อกี้ตกใจหน้าไว้น้องนะครับ เออจะอยู่ตรงนี้ประสาทกินแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอยู่ตรงนี้ประสาทได้หลอน อืม เฮ้ย บ้านหลังไหนมีของวะ มีเห็ดอยู่ในบ้านโอ้โห เจริญพรนะครับ มีเห็ดอยู่ในบ้านคุณเธอครับ อุ้ยทำไมไม่มีของเลยนั่นมันบอลบอลนี่หว่า โอ้โห โอ้โหแมปมันเจเนเรตได้คนค่อนข้างน่ากลัวนะครับ เฮ้ยทำ มีไอลงไอรอนอะ เฮ้ย เกือบตกแล้ว อืม มันไม่มีของอ่ะ โอ้อะไรวะ หมู่บ้านค่อนข้างจะนะครับ รู้สึกเสียใจ เฮ้ยแต่เจออย่างนี้ใน single player ถือว่าก็ดีนะ เพราะว่าไม่เหงาอ่ะ โอเคครับเราก็ มารบกวนของพวกเขาก็คือการ โดข้าว <laughs> โดข้าวให้หมด ข้าเป็นคนชั่วร้าย โดข้าวหมดแล้วทำไงครับปลูกคืนครับ อ๋อ เอ้าไอเราก็นึกว่าข้าวมันโตหมดแล้ว เห็นมัน ไอ้นี่นี่ว่ามันเป็น resource pack นะครับ resource pack PONY ครับ ผมละเองครับปวดหัวเลยได้ได้มาแค่อ่าเจ็ด เจ็ดม้วนนะครับเรียกข้าวเป็นม้วน รู้สึก นะครับเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปขอโทษนะครับ แม่ มีแอปเปิลนะครับกินแอปเปิลเพื่อประทังชีวิตอยู่ก่อนนะครับ แม่โชคดีนะเจอบ้านอย่างเงี้ย เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไม่เหงาไม่เหงา เพื่อนเพื่อน เอามาสร้างบ้านตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับ อ่าก่อนอื่น สิ่งที่พวกเราขาขาดไม่ได้ นี่ ก็คือเตียงนอนนะครับเบส ขาดไม่ได้เลย อืม เสร็จแล้วก็ ไปตรงนั่นอะหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มันจะมีนี่ใช่ไหม เขาเรียกอะไรนะเลวินเลวินนะใช่มันเป็นแบบตัดเป็นแบบขาดครึ่งเลยอะเออผมนี่เออเลยครับ อืม ในนี้คือแครอทใช่ปะอ่า แครอทที่โตแล้ว ขอแล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็ปลูกคืนไม่เป็นไร อย่าว่าเราเลย <laughs> ขอโทษนะครับ จ้า ให้ให้อยู่ได้ <gasps> ไม่แน่ใจว่าบ้านหลังนั้นมันมีของหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคครับ เราได้เวลามาขุด อ่า ขุดดินดิ่งพสุธากันเลยเดี๋ยวได้แล้วนะครับแม่ นั่น ไอรอนย่างเยอะครับ มัน โอ้ เออ ลืมไป โทษ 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 มันต้องใช้นี่นี่หว่าครับ ต้องใช้ไอ อ่า pickaxe pickaxe หินน่ะ pickaxe stone ครับนะครับ แล้วก็ถึงจะขุด iron ได้ ผมเองก็เออเอออยู่ ทำไมมันขุดช้าจังวะ อ๋อ โอเค เข้าใจละ เข้าใจถึงสัจธรรมของโลกแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องคาบกล้องครับ จริงๆกล้องคราฟจริงๆเราควรจะต้องมีติดตัวไว้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเพื่อที่แบบ ถ้าเกิดยิ่งเฉพาะตอนลงดันจงดันเจียนเลวงเลวีอะไรเงี้ย พอแบบเจอของเดียวของดีมันก็ต้องใช้อ่ะ ถูกปะ โอเคครับ ของมันตกไปข้างล่างนะครับ อืม โอเคครับ ตอนนี้ก็เจอไอรอนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเพียงเท่านี้ครับ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวขอไปทำธุระอะไรหน่อย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็กลับมากันอีกรอบแล้วครับ <laughs> อ่า อ่า อร่อยครับ มาเขาเรียกอะไร ป๊อปคอร์น อืม อร่อยดีครับ ชอบ อือฮึ อืม แต่รำคาญ คุณผู้ชมเป็นไหมครับ เวลากินป๊อปคอร์นเนี่ย มันจะชอบติดฟัน แต่ที่รำคาญมากที่สุดแล้ว ถึงมันจะอร่อยขนาดไหนก็เถอะ แต่เวลาติดฟันมันก็รำคาญเหมือนกันนะครับ อือฮึ โอ้ เหล็กค่อนข้างจะเยอะเลยนะ ไอรอนนี่เยอะมากๆเลยอะ รู้สึกว่าข้างบนนี้ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ เต็มไปด้วยสิงสารสัตว์เต็มไปหมดเลย พวกคีปง creeper อะไรเงี้ย เราก็ต้องขุดโคไปด้วย ไม่ใช่ว่าเราไม่ขุดนะครับ ไม่ใช่เรา เรามีของดีแล้วแบบผมเห็นนะหลายๆคนเลย พอมีพวกไดมง diamond เข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ย โคเนี่ยจะจะเป็นสิ่งแรกที่พวกเขาจะเริ่มเมินกันนะครับ แบบเดินผ่านโคแบบเฉยๆอะ ถามหน่อยเถอะ แม้ถ้าไม่มีโคเนี่ย พวกคุณจะเผาของไง จะบอกว่า ก็ใช้ charcoal ไง มันก็มันก็เป็นถ่านเหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะแบบไปเมินมันอะ เพราะเอาจริงๆนะ ถามว่าโคกับ charcoal อันไหนได้เร็วกว่ากันนะ บางคนก็บอกว่า charcoal สิ เพราะว่ามันแบบ เรามีแค่ไม้อย่างเงี้ย เราก็สามารถเผาแล้วก็ได้มาเลย อ่า นั่นก็จริง แต่เราอาจจะต้องมานั่งรอ รอแบบ รอกว่ามันจะเผาเสร็จอะไรเงี้ย ใช่ไหม ถึงจะออกมาเป็น charcoal แต่ถ้าเกิดโคเงี้ย เราเดินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เจอปั๊บควัก pickaxe ออกมา ขุดปุ๊บ น่ะ ก็ได้ปั๊บเลย นะเห็นไหม อืม อันนี้ความคิดความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ แน่ อือฮึ ขุดไป โอเค ขุดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย <laughs> ตกใจนึกว่าลาวาแม่ นะครับ อืม มันค่อนข้างจะน่าเกลียดเลยทีเดียวนะ ตรงนี้มัน วงปี๊ดใช่ไหมเนี่ย ไม่เข้าใจไหมครับ มัน generate map ได้ทุเรศมากเลยครับแม่ โอ้เฮ้ย โอเคงั้นเดี๋ยว อืม ขอทำอะไรสักนิดหนึ่งแล้วค่อยจบ part แล้วกันนะครับ อ่าฮะ ทางขึ้นใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่ใช่เว้ย เราก็ต้องขุดขึ้นไปเองนะครับ ลำบากนะเนี่ย กลัวว่าจะมาขุด ขุดไม่ถึงจุดหมายปลายทางก่อนนะสิ ดูจากสภาพ pickaxe แล้วไม่ไหวแน่เลยหรือเปล่า น่าจะยังไหวอยู่แล้วมั้ง โอ้ ถึงชั้นดินแล้ว อ่า เห็น ชั้นดินแบบเป็นหญ้าๆอย่างเงี้ยครับ ใช่แน่นอน อ่า Talking about Minecraft Talking about Minecraft Talking about Minecraft เพลงนี้ใครเคยฟังมั้งครับ Look at you อู้ อู้อู้อู้ อู้ เอามันออกไป มันออกไป โอ้โห เกือบตายแล้ว ต้องขึ้นไปใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เกือบตายก่อนจบคลิปแล้วไหมล่ะเมื่อกี้ โอ้ ขอได้กลับไปนอนก่อนเถอะนะ ขอร้องเลยอะ เราขอแค่กลับไปนอนบ้านของ อ่า วิลเลเจอร์แค่นั้นเป็นอันพอแล้ว โอ้ยเอ้ยโทษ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 เอ้ยพวกนายไม่กลับบ้านกันเหรอเฮ้ยอย่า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 บ้าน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 หมู่บ้าน เอ็น พี ซี สำคัญโอ้ยบ้าน
Hi.
Creeper ไม่อยู่ใช่ไหม Holy shit โอ้เอ้าเอ้า อย่า Don't follow me get out here Come on man โอ้ยบ้านหลังไหนมีมีเตียงมั้งเฮ้ยบอลบอลบ้านบ้านเธอมีมีเตียงมั้งไม่มีโอ้โห นี่นี่พูดเองตอบเองนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกินแป๊บนึงอู้อุ้ย โอ้ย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 โอ้โหโอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมขอจบคลิปเพียงนี้ครับบ๊ายบายครับไปเจอกันใน part หน้านะครับผมสวัสดีครับ ไม่ โอ้ สองร้อยกว่าเมตรไม่เป็นไรใกล้ๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าก่อนจะจบคลิปไปเอาของก่อน โอ้ย เครียดเลย ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ยฮะ ไอเราก็อุตส่าห์ movement สูงตั้งนานสุดท้ายก็ movement ต่ำจนได้นะครับ เฮ้ยอย่าตามมาดิ อย่าตามมาโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้โอ้ซอมบี้ชุดทองเหลืองซันว่าหัวทองเหลืองนะครับน้ำมันก๊อกก๊อกน้ำโอ้โหมีเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่ไก่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยอืมใช่เลยขี่ไก่ ขี่ไก่มาขี่แล้วเฮ้ย อรุณเบิกบานนกกาโบยบิน จะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว โอ้ยของตกเต็มเลย โอ้ยบักฮาสิ โอเค แล้วก็ นะครับ ขอนอนขอขอนอนก่อนขอนอนก่อนนะนอนตรงนี้เลยสดสด เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอนอนก่อนขอนอนก่อนนะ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 อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นตะวันตะวันอย่าเพิ่งขึ้น นอน โอเคครับบ๊ายบายครับ <laughs> นอนแล้ว